สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆ รถกระบะปิกอัพ สี่ ประตูกันบ้างดีกว่านะฮะ วันนี้มาจากแบรนด์ดังอย่างโตโยต้าเลยนะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้ว ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus Double Cab Prerunner ยกสูงเกียร์ธรรมดาไมล์สี่หมื่น หากพูดถึงกระบะปิกอัพ สี่ ประตูนะที่ได้รับความนิยมจากคนไทยมาอย่างช้านานนะแน่นอนต้องมาจากแบรนด์โตโยต้าครับ วันนี้เราขอแนะนำตัวนี้เลยฮะ สองพันสิบแปด Toyota Hilux Revo Prerunner สองจุดสี่ E Plus Double Cab เกียร์ธรรมดาใหม่ สี่หมื่น รถใหม่ป้ายแดง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว ผู้ชายขับอีกเช่นเคย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สี่หมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อเต็มราคา วันนี้มาด้วยสีน้ำเงินเท่ๆแบบนี้เลยนะ แล้วบอกเลยว่าสวยใสผิวเดิมมากๆฮะ วันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าสวยขนาดไหนนะครับ กระจังหน้าด้านในเป็นสีดำเงา ด้านนอกล้อมกรอบด้วยโครเมียมเท่ๆนะครับ เป็น Minor Change โลโก้ใหญ่เต็มฝ่ามือเลย ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟใสปิ๊งเลย ดูลักษณะวิ่งกลางวันอย่างเดียว มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะฮะ และวัสดุเนี่ยเขาใช้สีดำผสมกับโครเมียม เมื่อตัดกับตัวรถสีน้ำเงินแล้วโอ้โห ดูลงตัวมากๆนะครับ น้ำเงินดำแล้วก็สีเงินนะครับ น้ำเงินดำมีสีเงินโอ้เท่มาก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟใสปิ๊งเลย ไฟตัดหมอกสวยมากนะครับ สีสันที่เห็นนี่เจ้าของเดิมให้มานะฮะ ผมล้างขึ้นมาอย่างเดียว ฝากระโปรงสวยเลย ตรงนี้มีขด อ่า มีขีดข่วนนิดหน่อย แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลย เพราะว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผิวใสเนียนมาก ออกแดดเงางามโดดเด่น เคาะไปโอ้โหยังบาง มากๆนะฮะอ่ะกันชนก็ไม่ได้ยุ่งอะไรล้างขึ้นมาและสวยเรียบร้อยเลยนะครับทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้านะครับสวยเลยเอามุดกันหน่อยครับ ด้านล่างฮะแชสซีสวยงามเพาแหนบเหนืออะไรสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักนะฮะ สวยเลยรวมแหนบขวานะครับสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาถือว่าสวยเนียนใสเลยนะดูแล้วฝั่งนี้ก็เรียบร้อยไม่น่าจะต้องทำอะไรนะฮะขอไปบางทุกชิ้น นะโอ้เสียงไพเราะเพราะพริ้งผิวดีมากบันดงบันไดของเดิมโรงงานยังสวยเรียบร้อยเลยนะครับกระจกเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้ด้วยเท่ๆนะฮะมือจับรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมเจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาให้เราด้วยขอบคุณมากสวยเลยแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เราอีกต่างหากโอ้ยขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเอาปีนกันเลย หลังคาล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวนะครับด้านบนก็ถือว่ายังสวยดูดีเรียบร้อยขอไปยังบางนะครับ ใช้ได้ล้อแม็กครับเจ้าของเดิมแอบวัยรุ่นเล็กน้อยเปลี่ยนลายมาให้เราขอบคุณมากสวยเท่เลยตัวรถสีน้ำเงินเมื่อตัดกับแม็กแฟชั่นสีดำแล้วดูดุมากๆขอบคุณมากนะแล้วแม็กสวยเลยไม่มีถลอกไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยางเบอร์สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะเป็นยางฮันกุ๊กด้วยนะฮันกุ๊กไดนาโปร เอ ที สอง ปี ปีอะไรฮะปีก็ใหม่นะปียี่สิบสองคุ้มมากๆฮะดอกมาเต็มๆเลยแล้วดอกเป็นสไตล์แบบลุยๆหน่อย นะดอกสวยเลยนะฮะใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนัก ด้านหลังนะครับแม็กก็สวยฮะสมบูรณ์มากๆไม่มีถลอกไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับแล้วก็ได้ยางฮันกุ๊กปีสองพันยี่สิบสองโอ้โหดอกมาเต็มใครได้ไปคุ้มจริงๆนะครับสวยนิ่มคมใช้กันอีกสักสี่ปีได้แน่นอนแชสซีสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักไม่มีสนิมเลขตัวถังรุ่นนี้ดูง่ายครับ เอ็ม อาร์ โอ เจ ลงท้ายด้วย สามหนึ่งสามสามศูนย์แปดเจ็ด นะฮะอ่ะโครงสร้างกันต่อนะฮะประตูหลังขวาเปิดมาแล้วฮะเม็ดอาร์ค สวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยเดิมใสจากโรงงานไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำใดๆเสากลางซ้ายเปิดมาแล้วครับเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมทุกจุดเลยไม่มีถอดไม่มีงัดไม่มีแงะสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีแกะไม่มีเกานะครับ เสาหน้าขวาคนขับฮะเม็ดอาร์คสวยงาม แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะ ด้านหลังมีพื้นปูกระบะแถมมาให้ตั้งแต่สมัยออกโชว์รูมฮะโอ้โหแล้วสวยมากดูแล้วเนียนกริบเลยนะฮะดูแล้วขับเล่นชัดๆไม่ได้บรรทุกอะไรทั้งนั้นนะครับสวยมากๆไฟท้ายฮะ ขวาสวยนะ มีใส่ของแต่งมาให้เราด้วยขอบคุณมากฝากระโปรงท้ายก็สวยนะครับมีกล้องหลังให้ด้วยมีไฟเบรกให้ด้วย ไฟท้ายซ้ายก็เรียบร้อยเจ้าของเดิมแถมกันชนสแตนเลสมาให้เราด้วยขอบคุณมาก นะครับสวยเลยนะครับ อ่าเปิดมาดูซิด้านหลังเป็นไงตะเข็บ ฝั่งซ้าย สี่ แอล คมกริบเลยนะฮะตะเข็บซ้ายแบบนี้ตะเข็บขวาก็แบบนี้ตัวอักษร สี่ อาร์ คมคมรูกลมคมกริบอ้าวมุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างด้านหลังล้ออะไหล่ยังอยู่ดีเพลาล้อแหนบแชสซีสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิม ภาพรวมแถบซ้ายครับสีสันค่อนข้างสวยเดิมใสทุกชิ้นเลยดูแล้วเนียนเนียนตลอดทั้งแนวไม่มีอะไรต้องทำแล้วเคาะไปยังบางนะครับเสียงไพเราะเพราะพริ้งทุกชิ้น นะฮะบันดงบันไดของเดิมโรงงานยังอยู่ในสภาพดีเจ้าของเดิมแถมเบ้ารองมาให้เราด้วยขอบคุณมากมีกันขโมยมีฟิล์มแถมมาให้กันส่งกันสาด พร้อมลุยเลยนะล้อแม็กเปลี่ยนมาให้เราเท่ๆขอบคุณมากแล้วเนื้อแม็กนี่เนียนกริบเลยนะฮะไม่มีถลอกอะไรเลยได้ยางฮันกุ๊กปี สองพันยี่สิบสอง คุ้มมากๆโอ้โหดอกคมกริบเลยนะฮะดอกลึกดอกเต็มใช้กันยาวๆแชสซีสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรนะครับ ล้อสุดท้ายฮะเรียกว่าสี่ล้อนี่สวยสมบูรณ์หมดเลยทั้งสี่ล้อนะครับ ยางฮันกุ๊กก็ยังใหม่กริบปียี่สิบสองโอ้โหคุ้มจริงๆขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากครับที่ให้เรามา เบ้าโช้คซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับโครงสร้างกันต่อครับหลังซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีกระชอกไม่เคยถอดแม้แต่ตัวเดียว เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ ครบอืมเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะภาษี ต่อแล้วสุดยอดขอบคุณมากหมดมีนาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของโตโยต้าพร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องกันเลยไปอ่ะตัวนี้มาด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด เติมดีเซลนะฮะอัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสี่ โลลิตรเกียร์ธรรมดา หก สปีดก็เน้นงานบรรทุกนะครับแล้วไมล์แค่ สี่หมื่น โอ้โหเครื่องใสกิ๊กปิ๊งปิ๊งเลยนะฮะ ใสมากอ่ะโครงสร้างกันต่อฮะฝั่งขวา ด้านในจะมีตัว อาร์ คมๆนะฮะ ซอกด้านในแห้งสนิท แก้มขวาสติกเกอร์อยู่ครบไม่มีงัดแงะแกะเกา มีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วย เบ้าโช้ค ผิวแห้งๆ รูกลม รูคม ซับในรูกลมคมกริบ คานขวารูกลมนะฮะ รูคม รูกลมนะฮะ เบ้าโช้คมี สาม อาร์ คมๆเลยนะ ผิวพรรณแห้งๆ คานกลางรุ่นนี้จะต้องมีลูกศรชี้เข้าด้านใน อยู่ไหนวะเนี่ย เอาอยู่นี่นะ แล้วก็ตัว อาร์ นะฝั่งขวา หม้อน้ำเดิมของ โตโยต้า นะฮะ ลูกศรชี้เข้าด้านใน ฝั่งซ้ายตัว L คมๆ คานซ้ายรูคม รูกลม แบตเตอรี่ปี หกสี่ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะก่อนออกรถ เบ้าโช้คฮะ ผิวพรรณแห้งๆ เม็ดอาร์คสวยงามนะ แก้มซ้าย สติกเกอร์เรียบเนียน ไม่มีงัดแงะ แผ่นเพลทอยู่ฝั่งนี้ ผลิตมกราคม สองพันสิบแปด นะฮะ เลขตัวเครื่อง สอง จี ดี ตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ เจ บี ลงท้ายด้วย หนึ่งสามสาม ศูนย์แปดเจ็ด สติกเกอร์มอกเรียบเนียน กันร้อนยังสวยกริบเลย เบ้าโช้ค ผิวพรรณแห้งๆ ด้านในฝั่งซ้ายตัว L คมๆ ซอกในเดิม ฝากระโปรงน็อตไม่เคยถอด ไม่มีกระชอก ผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทนะฮะ แผ่นกันร้อนสวยเนียนกริบเลยนะฮะ รูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดแนวซิลิโคนเดินตรงแนวไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอ น็อตเดิมไม่มีรอยขยับเลย ฝาโปรงแท้สลักคำว่าโตโยต้า ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยอ่า เครื่องแน่นฟิตนะ ไมล์สี่หมื่นมันต้องใสๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวไปดูข้างในห้องโดยสารกันไป สเปคเดิมจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะครับผมก็ไม่ต้องซักหรอกเสียเวลาหุ้มใหม่เลยละกันนะ อ่า แต่ว่าพอขออภัยเบาะชุดนี้น่าจะเป็นของเจ้าของเดิมทำมาให้เรานะครับ ก็ถือว่ายังสวยใช้ได้นะ เราทำความสะอาดขึ้นมาแล้วก็ถือว่ายังดูดีมากๆนะ ริ้วรอยมีบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ดูโดยรวมก็ถือว่าสวยเลยนะฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วแผงประตูเขาก็ทำมาให้เราแล้วนะฮะ เจ้าของเดิมขอบคุณมาก เปลี่ยนมาเป็นหนังให้เราเรียบร้อยเลย วัสดุที่เหลือก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดยังสวยดูดี ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามิน่านะฮะ ก็สวยใช้ได้นะ ด้านหลังมีมือจับช่วยขึ้นลงสะดวกสบาย ตัวเบาะเขาหุ้มมาให้เราให้ใหม่เลย จากผ้าเขาเปลี่ยนมาเป็นหนังให้เราเป็นสีดำล้วนนะครับ หัวหมอนสามตำแหน่งนะครับ ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนและร่องวางแก้วน้ำนะครับเบาะจะพับรุ่นนี้จะยกได้นะฮะ หกสิบ สี่สิบ ยกมาแล้ว ด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราไปต้องไปยกฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้มันจะโดนบังนะฮะ แผงประตูสวยเนียนใสนะ ฟิล์มลามิน่าสวยเลยนะครับ ขอบคุณมาก แผงประตูหลังซ้ายครับ สวยเนียนกริบนะ ฟิล์มลามิน่าสวยๆเลยจ้า เบาะชุดนี้เจ้าของเดิมหุ้มมาให้เราขอบพระคุณมากยังสวยดูดีเลย เบาะยกได้ด้วยนะอ่ายกตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ยกตรงไหน สายดึงอ๋ออยู่นี่ขออภัยเปิดมาแล้วด้านล่างเราจะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆจะเห็นได้ได้ว่าด้านล่าง เดิมนะครับไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรนะฮะ ประตูหน้าซ้าย สวยกริบฟิล์มก็สวยลามิน่าเบาะเจ้าของเดิมให้มาก็สวยครับสวยทุกตัวเลย เดี๋ยวเราไปลองขับกันกระบะสูงๆแบบนี้มือมือจับแล้วบันไดช่วยขึ้นลงก็ง่ายสะดวกสบายหน่อยนะฮะตัวนี้กุญแจเป็นแบบเสียบอยู่นะ สำรองมีให้ครบนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์สี่หมื่นพอดีนะครับปีสองพันสิบแปด สี่หมื่นโลถือว่าน้อยครับถือว่าน้อยมากเปิดแอร์ก่อนแอร์เป็นแอร์ธรรมดาฮะปรับความแรงได้สี่ระดับ นะไม่มีแอร์ออโต้นะฮะ ปรับทิศทางได้ประมาณสามทิศทางมีไล่ฝ้าหน้าหลังอะไรมีให้ครบ เย็นเหมือนกันไม่ต้องห่วง คอนโซลด้านหน้าก่อนรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกดำแข็งๆแต่เนียนสวยกริบเลยนะฮะ เรียบร้อยเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร หน้าจอครับตัว E plus จะได้จอสัมผัสภาษาไทยมีให้พร้อม ดี วี ดี ด้วย เล่นบลูทูธได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี มีให้ครบครัน นะเล่นเพลงจากมือถือได้ นะครับแต่เนไม่มีนะต้องบอกก่อนว่าตัวเกียร์ธรรมดาไม่มีเนนะมีแค่เล่นความบันเทิงทั่วไปแล้วก็กล้องหลังมีให้นะฮะ นี่พร้อมเส้นกะระยะมีให้ นะครับอ่ะด้านล่างนะฮะรุ่นนี้ดีอย่างคือให้ power outlet มาเยอะซ้ายรูขวารู นะ ยู เอส บี อยู่นี้ นี่พร้อม เอ ยู เอ็กซ์ นะ แล้วก็เกียร์ธรรมดาหก speed ครับเน้นงานบรรทุกก็เกียร์ธรรมดาเลย เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หก และเกียร์ถอย นะครับมีโหมดการขับขี่ทั้งแบบประหยัดแล้วก็ power mode เต็มกำลังร่องวางแก้วน้ำมีให้ เบรกมือแบบมาตรฐานรถกระบะ ตรงกลางเจ้าของเดิมก็เปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังให้เรานุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะฮะ ด้านในโล่งๆไม่มีรูอะไร พวงมาลัยไม่มี Cruise Control นะครับจะมีเฉพาะ Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ โลโก้สวยครับ วัสดุสวยกริบเลยเนื้อพวงมาลัยเนียนกริบ นะไม่มีถลอกเลยนะฮะ ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกันอึ๊บลงขึ้นลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังโอเคครบสี่ทิศทาง กระจกไฟฟ้าสี่บานได้คนขับเป็นออโต้หนึ่งบาน central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับด้วยไฟฟ้าและพับด้วยไฟฟ้ามีร่องวางแก้วน้ำให้ด้วย นะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกมีเก๊ะเก็บแว่นให้ด้านบนมีไฟอีกคู่หนึ่งตรงกลางมาอีกหนึ่งโอ้โหทั่วถึงมีเจิมเบาๆสามจุด เพดานที่บังแดดฝั่งคนขับจะเรียบเรียบเป็นสีเทาฝั่งซ้ายจะมีกระจกให้นะครับ เพดานส่วนที่เหลือก็สวยเนียนกริบ เก๊ะซ้ายรุ่นนี้จะมีสองชั้น เก๊ะบนจะเป็น cool box เปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้ สำหรับแช่เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆ ด้านล่างจะเป็นคู่มือใช้งาน แฟ้มมีให้ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ คู่มือยังส่งต่อมาให้เราครบครันเลยนะครับ คู่มือใช้งานเล่มเล็กเล่มใหญ่เรามีให้หมดนะครับ สำเนารถกันหน่อยครับ คันนี้มาจากจังหวัดระยองเป็นผู้ติดตามเราในช่องผู้ชายขับ นะผ่อนกับ Toyota Leasing นะครับ โมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด นะครับ จดทะเบียนมีนา สองพันสิบแปด สีน้ำเงินเดิมโรงงานเลย เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ เจ บี ลงท้ายด้วย หนึ่งสามสามศูนย์แปดเจ็ด เครื่องยนต์ สอง จี ดี แปดสองสี่เจ็ดห้าหนึ่งสาม ดีเซล สี่ สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ไปลองขับกันเลย เกียร์ธรรมดาก็สำหรับใครที่เน้นงานบรรทุกนะ เอาไว้เที่ยวบ้างเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมจะเน้นเรื่องของพละกำลังหรือว่าการขับขี่ที่สนุกอยากจะเปลี่ยนเกียร์เองอะไรเงี้ย ขึ้นเขาลงห้วยพละกำลังเหลือๆนะครับ อ้าววงเลี้ยวกันหน่อยฮะ มาดูรถกระบะยาวๆแบบนี้วงเลี้ยวจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ดูแล้วน่าจะไม่แคบเท่าไหร่ <laughs> ค่อนข้างบานบานออกไป แล้วมันจะโดนเสาไหมเนี่ยโยกหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวตั้งลำใหม่ เราอาจจะตั้งท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ มีกล้องห่างหลังให้ก็โอเคนะฮะ นะอ่ะ เดี๋ยวดูดิว่าจะพ้นไหมเนี่ยขับรถในพื้นที่แคบๆแบบนี้ โอ้บาน <laughs> บานบานบาน ค่อยๆไปแล้วกันนะ ไม่ใช่ไปขูดโดนกันชนหลุดนะ โอเคพ้นนะครับ อ่ะพ้น อ่ะกลับได้อยู่ได้อยู่ พอได้ครับพอได้ วันนี้รถเยอะอาจจะไม่ค่อยถนัด อ่ะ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 อันนี้ไม่พ้นแน่นอน อันนี้น่าจะต้องโยกนะ นะอ่ะอันนี้ต้องโยกหน่อย แต่ถ้าไม่มีคันนี้พ้นนะครับพ้น วงเลี้ยวไม่ถึงกับแคบซะทีเดียวแต่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ วันนี้เรื่องอัตราเร่งอาจจะลองไม่ค่อยได้นะฮะ เพราะว่าที่มันเริ่มจำกัดนะ แต่ว่าผมเคยลองทางยาวก็ขับสนุกนะฮะ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ผมว่ามันก็เหลือๆนะ เหลือๆอ่ะอ่ะโอเคเขาขยับให้เราขอบคุณมาก วงเลี้ยวโอเคนะ พอได้นะ อ่า ก็โอเค อัตราเร่งก็ใช้ได้นะฮะ ที่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มแอร์เย็นสบายนะครับ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบ แล้วก็พวงมาลัยก็กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับเบา ไม่ถึงกับหนัก แน่นๆ firm ๆ กระชับจับแล้วมั่นใจ สำหรับงานบรรทุกที่ต้องขับทางไกลด้วยความเร็ว ผมว่าพวงมาลัยก็ ไม่ควรจะเบาจนเกินไป ประมาณนี้แหละกำลังดีแน่นดี นะ เดี๋ยวไปดูราคากันฮะไปอ่าเรียกว่าเป็นกระบะยอดนิยมนะสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะเป็นแบรนด์หลักอย่างโตโยต้าขวัญใจของคนไทยอีกเช่นเคยนะ แล้วเป็นตัวหน้าหล่อ Minor Change ด้วยนะกับคันนี้เลย สองพันสิบแปด Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาใหม่ สี่หมื่น รถใหม่ป้ายแดงนะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์ธรรมดาใช้งานง่าย เน้นบรรทุก เน้นขับท่องเที่ยวก็ได้นะใช้ส่วนตัวก็ดี เรียกว่าเป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายค่อนข้างครอบคลุมทุกการใช้งานคุ้มค่าจริงๆครับ วันนี้มาด้วยสีน้ำเงินเท่ๆ แล้วไมล์น้อยสุดๆเลย สี่หมื่น กิโลเมตรฮะ คันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สี่หมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ วันนี้ฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ฮะ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดให้เลย เหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม ยังมี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย อ่ารถสวยไมล์สี่หมื่นครับ ไม่อยากให้พลาดเลยฮะ แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์ เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.